เอาละครับผมวันนี้นะครับผมก็มาปิดการขายแล้วคันนี้ไม่ได้รีวิวนะฮะมีคนถามกันมาหลายคนเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นพี่เชษนะครับที่ ไว้วางใจ BigChorn นะครับแล้วก็ให้ขับมาส่งที่จังหวัดอยุธยานะเดี๋ยวมาสอบถามพี่เชษกันครับว่าหลังจากได้ลองรถแล้วเห็นรถแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะพี่เชษเป็นไงบ้างครับรถคันนี้เราจะได้ลองแล้ว
ตามที่พูดก็คือว่า มายังไงไปอย่างนั้นรถขับดีแล้วก็ไม่ติดปัญหาอะไร
ครับก็คือคันนี้ผมไม่ได้รีวิวนะผมไม่ได้แต่ว่าผมได้แจ้งอาการของพี่เชษไปแล้วกับพี่เชษไปแล้วว่ารถคันนี้มีเก็บงานอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เชษรับได้กับราคานะครับ ก็ขับมาส่งเลยแล้ว เรื่องการขับขี่ก็
ลองแล้วใช้ได้ตามที่พูด
ใช้ได้ มีบ้าง
อ่า
<laughs> มีบ้างมีบอกมีที่กูต้องไปเหนื่อยต่อบ้างพี่เชษ
ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณที่มาส่ง
เอาละครับก็เป็นสไตล์รถมือสองนะครับแล้วก็ผมขับมาส่งพี่เชษที่ผมไม่ได้บวกเพิ่มนะครับจากราคานะครับก็ให้พี่เชษไปนะครับก็ต้องบอกว่าพี่เชษเนี่ยอาจจะขับไปขายไปนะเผื่อใครตามคันนี้นะลองติดตามดูได้นะเผื่อพี่เชษอนาคตนะ3-4 เดือนจะลงขายนะครับแต่ว่ามาบอกแล้วว่าพี่เชษก็ขับไปใช้ไปเนาะ ภาษีไม่ขาดคันนี้รถสวยด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันถ้าเกิดพี่เชษลงขายอาจจะได้เห็นในหลายๆช่องทางนะตอนนี้ผมและพี่เชษต้องลาไปเลยนะแต่รถราคาไม่แพงนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพี่ชอนรถบ้านนะครับ
จ้า
วันนี้ผมและพี่เชษลาไปเลยสวัสดีครับพี่เชษครับ นี่แล้วก็ผมเอาไอ้เจ้านู้นมา test ด้วยนี่มาถึงอยุธยาเลยนะครับเดี๋ยวใครตามอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปออกทริปนะครับนี่พี่เชษได้เห็นแล้วนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย